ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดต่อนะครับ ก็คือมีคน request เข้ามาเยอะมาก ผมโพสต์ลงไปใน Facebook ถามว่าแบบ ถ้าสอนตัดต่อนี่จะมีคนดูไหมก็คือผลตอบรับก็โอเคนะ ส่วนหนึ่งนะ วันนี้จะมาสอนโปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro นะ Adobe Premiere Pro ผมจะเป็นเวอร์ชัน CC นะ CC 2017 ก็ ของเพื่อนๆอาจจะใช้ 18 19 20 ก็แล้วแต่นะ แต่มันก็มีพื้นฐานที่เหมือนกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็ กดเข้าไปที่โปรแกรมเลยนะครับ ก็คือจะได้เด้งมาหน้านี้เลยนะ เป็นหน้า เริ่มต้นของอันนี้เลย โปรแกรม เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ New Project เสร็จแล้วก็ เราก็เขียนชื่อ ไฟล์งานของเรา ของผมก็เขียนว่าสอนตัด ต่อ ผมก็จะไปเซฟไว้ที่ โฟลเดอร์นะครับ ก็คือ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน ผมก็สร้างมาแล้วก็คือสอนตัดต่อ เข้าไปแล้วก็กด select folder โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ ก็กดโอเคไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ ก็จะมีอะไรเปล่าๆแบบนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ Premiere Pro หน้าเท่มาก เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นที่ import พวกรูปภาพเสียงวิดีโอเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ก่อน นี่นะ นี่คือโฟลเดอร์สอนตัดต่อเนาะ ผมก็จะเอาวิดีโอ สร้างวิดีโอเข้าไป ผมเอาเป็นตัวนี้นะ เป็นโฆษณา Yamaha R7 เนาะ นี่คือไฟล์วิดีโอนะ นี่อยู่ในโฟลเดอร์ โอเค แล้วเราก็เข้าไปที่ Premiere Pro เสร็จแล้วกดมาที่ตรงนี้นะ คลิกขวา กด Import ใครไม่ทันก็กดรีกลับคืนได้นะ คลิกไปที่วิดีโอ กด Open หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้ นี่ มันก็จะ Import ไฟล์ ก็รอมันไป ปุ๊บ ก็จะเด้งมาอยู่ตรงนี้ หรือ ใครอยาก advance กว่านั้น มีวิธีนี้ นี่ จับคลิกลากเลยนะครับ มาปุ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ปล่อย มันก็จะมาเลย นี่ ต่อไปก็คืออันนี้เป็นไทม์ไลน์เนาะ เป็นที่วางวิดีโอ วางเสียง วางอะไร เพื่อที่จะตัดต่อเราใช้ตรงนี้นะ ตัดต่อ จะทำยังไงให้มันอยู่ตรงนี้ก็คือคลิกตรงนี้ จับลากมาวางเลยครับ นี่ แค่นี้ มันก็จะเด้งมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องของไอตัว อันนี้นะ อันนี้ก็คือหน้าจอ อันนี้เป็นไทม์ไลน์นะ มันก็จะเล่นเนี่ย ตัวนี้ก็จะเล่น โอ้ เสียงดังมากเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเล่นเนาะเล่นไปแล้วก็จะโผล่หน้าจอตรงนี้โอเคเนาะ อันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ผมจะอธิบายให้ฟังนะเปรียบเทียบด้วย ตัวนี้ไทม์ไลน์ก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องเล่น DVD อันนี้คือแผ่น CD เรายัดแผ่น CD เข้าไปในเครื่องเล่น DVD และตัวนี้คือเส้นที่มันอ่านแผ่น CD แล้วก็จะประมวลผลเป็นภาพหน้าจอออกมานี่แหละ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรากดปุ่มเล่นตรงนี้หรือกด Space Bar ก็ได้หนึ่งครั้งมันก็จะเล่น Space Bar หยุด นี่เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือการตัดต่อเครื่องมือคัดนะ หลายๆคนก็แบบ อยากจะตัดตรงที่มันไม่จำเป็นออกเนาะอะไรอย่างนี้อยากให้มันแบบเหมือนยูทูบเบอร์ทำอะ jump cut อะเวลาพูดมันก็จะตึ๊ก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 ต่อกันนะ นี่ให้เพื่อนๆกด นี่ให้เพื่อนๆกดมาที่เครื่องมือนี้ครับ Razor Tool เป็นเครื่องมือตัดเนาะมันก็จะได้แบบนี้ นี่เราเลือกเอาเลยอยากตัดตรงไหนสมมติเราก็เลื่อนเลื่อนมา เนี่ยไม่ชอบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ คลิกตรงนี้มันก็จะแบ่งเป็น2คลิปนะครับก็คือมันตัดแล้วตัดครึ่งเลยแบ่งเป็น2คลิปเสร็จปุ๊บ ทำยังไงต่อเราไม่อยากได้ตรงนี้ เราอยากได้มาโผล่ตรง Yamaha RO เราไม่อยากได้แล้วก็มาหยุดที่ตรงนี้หรือตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนๆอยากหยุดเนาะ แล้วก็คลิกตรงนี้ นี่มันก็จะแบ่งเป็น3วิดีโอเลยนะนี่1 2 3เราแยกจาก1นะเป็น3แล้วก็คลิกตัวที่เราไม่เอา1ครั้ง กด backspace กดลบไปเลย นี่เสร็จแล้ว ส่วนไอ้ตรงที่ลบอ่ะมันก็หายไปนี่มันก็จะดำมืดไปไอ้เครื่องเล่นมันก็เล่นไปมันก็อ่าน แต่ถ้าเราอยากให้มันต่อกันก็คือ เราคลิกตัวนี้ลากมาไว้ตรงนี้ นี่ให้มันเหมาะพอดีปุ๊บหรือจะทำแบบนี้ก็ได้คลิกไปตรงว่าง กด backspace กดลบอะครับลบ1ครั้งมันก็จะเด้งมาปุ๊บมันก็เด้งมาเห็นไหม นี่นะครับ อันนี้ก็มาสอนเบื้องต้น ประมาณนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือการ ตัดต่อแบบพื้นฐานเลยการเอาเข้าอะไรอย่างนี้การตัด jump cut เนาะ ต่อไปก็เป็นการนำเสียงเข้ามาเนาะ ถ้าเหมือนกันเลยครับ ถ้าเหมือนกับวิดีโอตัวนี้โอ้ค้างค้างค้าง ผมเปิดเครื่องมาตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> ต่อไปก็เป็นการนำเข้าของเพลงพวกเสียงพวกภาพอะไรก็นำเข้าเหมือนกันเลยครับ ผมไม่ค่อยชอบ import อะไรผมจะทำแบบนี้เอา ก็ให้เพื่อนไปเลือกไฟล์เสียง ของเพื่อนๆมานะผมก็มีไฟล์เสียงของผมอยู่แล้วนี่ ตบมุกซาวหนังเพลงอะไรผมก็เอามาหมดเลยมีของ YouTube ที่ใช้บ่อยๆ ผมก็จะเลือกเพลงนี้มา ปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็ เอามาวาง จะวางตรงนี้หรือจะวางตรงนี้เลยก็ได้ ผมเลือกวางตรงนี้เลยมันรวดเร็วดี ปุ๊บปุ๊บรอมันโหลดเสร็จนี่คือเพลงที่เราได้ แล้วแต่เราจะเลือกตำแหน่งเลยครับ นี่ถ้าอยากได้ให้ตรงกับวิดีโอก็เราก็มาวางตรงวิดีโอปุ๊บ เส้นมันก็จะมีเพลง เนาะ นี่ ส่วนหลักการการตัดของเสียงเพลงก็ทำเหมือนกับวิดีโอเลยครับ นี่ ตัดได้เหมือนกัน อยากยืดวิดีโอ ยืดเพลงนี่ก็ทำแบบนี้ครับ ไปที่หัวคลิปแล้วก็กดลากเลยครับ มันจะมีลูกศรแบบนี้มา นี่ ให้เพื่อนกดแบบนี้เลยครับ ก็ วันนี้ก็มาสอนแค่เบื้องต้นเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยว จะมาสอนพวกการ ขยับวิดีโอ ขยับทำแอนิเมชันขยับได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยว รอ part 2นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ